ไปต่อกันที่ประเทศอินโดนีเซียครับ เมื่อปี 2552 ทีมงานของเราได้เดินทางไปที่ภูเขาไฟ Kawah ijen ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภูเขาไฟที่ยังไม่ดับสนิทของอินโดนีเซีย ตั้งอยู่ในเขตชวาตะวันออก และมีจุดเด่นคือ Blue Flame หรือเปลวไฟสีน้ำเงินจากเหมืองกำมะถัน และเนื่องจากบริเวณปล่องภูเขาไฟมีปริมาณกำมะถันอยู่เป็นจำนวนมาก จึงทำให้เกิดอาชีพที่สุดแสนจะทรหดเหล่านี้ขึ้นมา ไปชมเรื่องราวของพวกเขากันเลยครับ
ผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปที่ภูเขาไฟ Kawah ijen นะครับ ระหว่างทางที่เราเดินขึ้นไปนั้นจะมีชาวบ้านแบกกำมะถันลงมาขายนะครับเขาไปเก็บกำมะถันจากบนภูเขาไฟ Kawah ijen นะ
ชาวบ้านบอกว่าก้อนซัลเฟอร์ขนาดใหญ่เหล่านี้จะถูกไปนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ whitening ในโรงงานอุตสาหกรรมของที่นี่ครับ
โอ้ หนักมากนะ ก้อนใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับดูเลยครับ หนักครับ
ก้อนกำมะถันสีเหลืองน้ำหนักมากมายมหาศาลที่แบกอยู่บนบ่าของคนงานเหล่านี้ตอกย้ำความทรหดของพวกเขาอย่างยิ่ง ขณะทีมงานของเราเดินขึ้นเขาด้วยตัวเปล่ายังต้องใช้พละกำลังอย่างสูง แต่คนงานเหล่านี้นั้นน่าทึ่งเพราะต้องแบกของหนักเดินขึ้นเดินลงภูเขาไฟแห่งนี้ทุกวัน เวลาเกือบ3 ชั่วโมงเต็มในการเดินทางทำให้เราเริ่มอ่อนกำลังกลิ่นกำมะถันที่โชยออกมาจากปากปล่องเริ่มรุนแรงขึ้น การหายใจที่ผิดปกติจากการเดินต้านความสูงขึ้นมา ในระดับ 4,000 เมตรยิ่งทำให้หลายคนเริ่มหายใจติดๆขัดๆมากขึ้นครับ
และบริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่คนงานชาวอินโดนีเซียนะครับมาขนกำมะถันเพื่อที่จะเอาลงไปขายข้างล่างครับ
ทีมงานของเราพยายามเดินลงไปยังจุดที่พวกเขาขุดแร่กำมะถันภายในปากปล่องภูเขาไฟ Kawah ijen ความลึกประมาณ 1,500 เมตรแต่ด้วยความอันตรายของพื้นที่ และการที่เราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันควันพิษที่มากพอทำให้เราลงไปเก็บภาพได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นครับ
ฮะ
และก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกเมื่อคนงานชาวอินโดนีเซียสามารถทำงานอยู่ภายในปล่องภูเขาไฟที่เต็มไปด้วยก๊าซซัลเฟอร์อย่างไม่มีอาการใดๆเลย
สวยไหมเป้ ชีวิตของคนงานชาวอินโดนีเซียที่มีอาชีพแบกกำมะถันเนี่ยมีชีวิตที่ค่อนข้างลำบากมากๆนะครับวันหนึ่งนะครับจากจุดนี้นะครับจะต้องเดินลงจากจุดนี้ครับไปจนถึงบ่อกำมะถันนะครับเป็นระยะทางกว่า1กิโลเมตรนะครับแล้วก็ต้องแบกกำมะถันที่มีน้ำหนักถึง100กิโลกรัมนะครับขึ้นมาทุกวันนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาไม่มีเครื่องป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะครับที่จะมาป้องกันกลิ่นไอกำมะถันอย่างเช่นหน้ากากเขาก็ไม่มีนะครับ อย่างผมนั่งอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นกำมะถันเหม็นมากๆนะครับ
ก๊าซซัลเฟอร์ได้ส่งกลิ่นรุนแรงพวยพุ่งออกมาในทุกๆ 1-2 นาที ซึ่งเป็นการยากที่ใครจะสามารถมาใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่แบบนี้ติดต่อกันได้เป็นเวลานานๆ
เหม็นเหม็นเหม็นมากมากเจ็บหน้าอกเลยอ่ะ
ความเคยชินและไม่มีงานอื่นทำ คนกลุ่มนี้จึงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างจำเป็นนั่นเอง
ไอ้ตัวซัลเฟอร์หรือกำมะถันเนี่ยนะครับเมื่อมันผสมกับ ไฮโดรเจนมันจะได้ ส่วนที่เราเรียกว่าเป็นแก๊สไข่เน่าที่เขาเรียกกันแก๊สไข่เน่าเนี่ยสูดเข้าไปมากๆก็จะเป็นอันตรายต่อปอดเป็นอันตรายต่อเยื่อบุที่ในปอดเองเพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะของการตายผ่อนส่งดีๆเหมือนกันนี่เองนะครับนานๆเข้าเขาก็จะอายุไม่ยืน
คนงานคนหนึ่งเล่าให้เราฟังว่าเพื่อนร่วมอาชีพของพวกเขาได้ล้มหายตายจากไปหลายรายแล้ว เนื่องจากพื้นที่ในแถบนี้ไม่มีหมอ ไม่มีโรงพยาบาลที่จะมาให้การดูแลสุขภาพพวกเขานั่นเอง ในทุกๆวันพวกเขาต้องเดินขึ้นเดินลงเป็นระยะทางกว่า 12 กิโลเมตรต่อหนึ่งรอบ ซึ่งในแต่ละวันพวกเขาจำเป็นต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อย 3 รอบต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ผลจากการทำงานหนักติดต่อกันเป็นเวลานานๆทำให้ร่างกายของพวกเขาเกิดบาดแผลกดทับบนไหล่อย่างที่เห็นอยู่นี้ เราพยายามขอดูบ่าของคนงานรายอื่นๆก็พบว่าทุกคนก็มีบาดแผลกดทับที่รุนแรงไม่ต่างกัน
โอ้
ส่วนที่เราเห็นปูดๆขึ้นมาเป็นรอยดำๆตรงนั้นนะชัดเจนมากว่ามันเป็นผลที่ได้จากการ กระทำหรือทำปฏิกิริยาระหว่างซัลเฟอร์กับผิวหนังของเขาผิวหนังเขาเกิดการเสียดสีมากๆเขาก็จะทำให้เกิดอันตรายเป็นรอยไหม้อย่างนั้นนะครับ
สิ่งที่น่าเห็นใจมากไปกว่านั้นก็คือรายได้เขาเนี่ย ในการแบกกำมะถันแต่ละเที่ยวเนี่ยได้เพียง150 บาทเท่านั้นเอง
นับว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความทรหดอดทนอย่างสูงทีเดียวครับ
และตรงจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เขานำกำมะถันที่เขาแบกมานะครับ มาชั่งเพื่อที่จะรู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ แล้วก็จะตีราคาว่ามันราคาเท่าไหร่ครับ
นอกจากจะมาชั่งน้ำหนักของก้อนกำมะถันแล้ว พวกเขายังใช้เป็นจุดพักเหนื่อย ก่อนที่จะแบกต่อไปอีกหลายพันเมตร
อันนี้ 45,600 รูเปียนะครับ Thank you.
ถึงแม้ว่างานของพวกเขาจะเป็นอาชีพที่ทรหดบนเส้นทางมหาโหด แต่พวกเขาก็ยังยิ้มสู้ เพราะอย่างน้อยก็เป็นอาชีพที่พวกเขาภาคภูมิใจ และไม่มีใครทำอีกแล้วในโลกนี้ พิธีกรรมหลังความตาย บริจาคร่างให้แร้ง เรื่องจริงผ่านจอ